เอาละครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันนะ หลังจากที่ไม่ได้เจอหน้าผมมานานเลยแล้วนะ เอ้ยหลังจากที่ไม่ได้เจอเสียงดีกว่า ก็วันนี้เราจะมาเล่น map Roblox Uno นะครับซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันเกม Roblox Uno นะ คือเกมนี้จะเป็นเกมที่บอกว่าเป็นการ์ด Uno นะ ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ นะครับก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะ ซึ่งบ้านผมก็มีเป็นร้อยใบเลยนะ แต่ก่อนหน้านี้อะไรเนี่ย นี่มันมีอย่างนี้ได้เหรอ โอ้ มีอย่างนี้ได้เหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย ผมเพิ่งมารู้ นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมไพ่อูโน่ ก็มีขายตาม Lazada กับ Shopee นะโอ้โหมีเพียบเลยนะ ซึ่งก็เล่นกับพ่อนะเล่นกับพ่อ ผมอยากมีเพียบเลยนะมีเพียบเลย นี่อันนี้แพ็คนี้แพ็คนี้ ยังไงเป็นอันนี้ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับ นี่เป็นการ์ดอูโน่นะ ก็เราสามารถเล่นกับเพื่อนของเราได้นะครับ โอเคเราเข้าไปดูกันในเกมเลย โอเคนะเราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับโห เดี๋ยวขยับอันนี้ขึ้นมานิดนึง โอเคนะครับ นี่ กด skip ไปเลย skip Welcome to Roblox Uno นี่ต้อนรับสู่ map Roblox Uno เราก็จะมาเราจะเล่นกับบอทนะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร มันไม่มีขึ้นให้จอยตลอดเลยนะ เราก็จะมาเล่นกับบอทดูนะครับนี่ NPC Solo เซตเอากี่ใบดีอ่ะ เอาโหมดนี้แล้วกัน นี่ stacking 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 แล้วก็15ใบไหม10ใบพอดีกว่า10ใบ10ใบโอเคได้ละไป NPC 1 NPC 2 NPC 3 แล้วก็ F2 26G เลยตอนนี้ก็เป็นชื่อเป็น Senator Armstrong <laughs> โอเค ตอนนี้มาแล้วนะครับ คนละ10ใบ ดูกันนะครับว่าใครชนะรอบนี้ โอ้ ตอนนี้ผมเคยชนะไป5ครั้งแล้วนะ เอาไปเอาไปเอาไปอ๋อนี่ใช่ไหมสีอันนี้ใช่ไหมเอาอันนี้ไปละกัน เอาอันนี้ไปละกัน ขอมากเพื่อน จงเอาสิ่งนี้ไป stacking โอ้โหบวก4เลย คนนี้ไม่มีใช่ไหมเนี่ย เอาทำไมทำอย่างกันอย่างนี้เล่าเพื่อน <laughs> คนนี้โดนบวก8สมหน้า เอาอันนี้ดีกว่านะ ลงอันนี้ดีกว่า ไม่มี โหลงกันรัวๆเลย แล้วก็เป็น โอ้โห อะไรเนี่ย ตีต่อไปเลย เดี๋ยวทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะเพื่อน สแต็กบวก2โห8เลยน่ะ เหลืองเหรอ เหลืองเหรอ เอาไป เอาไป โดนลุมแน่เลย เอานี่ไป อูโน่ เราต้องกดตรงนี้นะ ไม่งั้นเราจะโดนบวก2นะ ไม่มี เล่นไหม ไม่เล่น ไม่เล่น ไม่เล่นดีกว่า บวก2มันไส้นี่ ไม่มี เอานี่ไป เรลูยา ไม่เอาดีกว่า เอ้ย มีไว้ สีแดง มีไง เอา บวก4แล้วกัน สีแดง สีแดง เพื่อนเป็นไงบ้าง เอา เฮ้ย บวก4สีแดงเหมือนเดิม มันเลยคนนี้ดิ เอาไอ้นี่ เอาไป เฮ้ย แล้วก็ลงอันนี้ไปครับ โง่นะ เอา เหลี่ยม อูโน่ เหลือแค่ใบเดียวแท้ๆโอ้โห บอทคงจะเจ็บใจทีเดียว โอ้ ผมลืมบอกไป แบบนี้ถูกสร้างขึ้นโดยแดดทิโมธี ลืมบอกเลยนะ ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะ นะครับ โอเค เราเอาหมุดไหนดีวะ 70ดีกว่า อ๋อ นี่มัน draw to match นี่ว่า ผมเหมือนไปกดไอ้ draw to match ด้วย มันก็เลยต้องจั่วก็งงอยู่ว่า stack มีนี้ด้วยหรือ ครับ ตอนนี้เราจะเอา NPC โอเค นี่กับ NPC นะ ผมเหงามากเลย ผมไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ เพื่อนเล่นกับเคนเมื่อกี้เองเล่นแมปดอแล้วเคนก็ต้องไปเรียน โอ้ แต่ไม่เป็นไร ผมไม่มีเพื่อนผมก็เล่นได้เพราะผมมีบอท <laughs> โอ้โหดูวางไพ่นะ เอานี่ไป เอา นี่ไป ดีกว่า ไอ้เบอร์นี่ โดนอีนี่อีกโดน skip อีกแล้ว reverse ไปเลย2 บวก 4สีเหลือง <laughs> เดินบวก6เอานี่ไปครับพี่น้องชาวไทย อันนี้เป็น ก็เดี๋ยววันนี้จะเล่นสัก5ตานะครับโอเคอุโน่แล้ว คือถ้าสมมติว่าเราลืมกดเนี่ยเราจะโดนบวก2นะครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ชนะอีกแล้ว Annoying Orange Annoying Orange บิไล โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะเล่นอีก3ทีนะ มาเลยคราวนี้จะเอาโหมด stacking กับ Draw to Match แล้วก็อันนี้ดีกว่า70 70ก็คือ ถ้าเราวาง7เราจะสามารถเลือก ใบเลือกของชุดนั้นของคู่ต่อสู้อย่างเช่น ผมเล่นกับบอท แล้วบอทมันมีแค่1ใบ ผมวาง7ผมสามารถเอาของคนไหนก็ได้ซึ่งผมจะเลือกของบอทที่มี1ใบมาได้ ส่วน0เนี่ยก็คืออย่างเช่นมันวนเป็นวงกลม วงกลมอย่างนี้ใช่ไหมนี่ดูตามเมาส์นะวงกลมอย่างนี้เดี๋ยววาดให้แล้วกันวาดให้ ตรงนี้ใช่ไหมอย่างเช่น วงกลมอย่างนี้ ใช่ไหม วงกลมอย่างนี้ และนี่ก็คือไพ่ของแต่ละคน อะไรอย่างนี้ ไพ่ ก็คือถ้าสมมติว่าระวาง7ไปตรงกลางใช่ไหมระวาง7ไปตรงกลางเนี่ยทั้งของทุกคนเนี่ยจะเลื่อนไปตามลูกศรนี่โอแบตจะหมดนะ <laughs> ก็คือมันจะเลื่อนไปตามลูกศรนี้อย่างเช่น ของ4ใบจะต้องไปอยู่กับคนที่1แล้วของคนที่1จะต้องมาอยู่กับคนที่2แล้วคนที่2จะต้องมาอยู่กับผมคนที่3แล้วอันที่3ของผมก็ต้องมาอยู่กับคนคนนี้ แล้วคนแรกคนนี้ก็จะได้โดนบวกก็จะได้โดน4ใบนั่นเอง พอเข้าใจปะ เข้าใจนะ โอเคนะครับ ไปกันเลย ดูซิว่าหมวดนี้จะมันแค่ไหน ส่วน draw to match ก็คือจั่วจนกว่าเราจะมีใบนั้นนะ <laughs> มันจะจั่วให้อัตโนมัติ ซึ่งเล่นโหมดนั้นกับพ่อนี่คือแบบเป็นเลเควียมเจ้าไม่มีวันได้ไปถึงความจริงอะ <laughs> เคยดูกันไหมครับโจโจ้อะโจโจ้อะโจโจ้ อันนี้แล้วกัน คนนี้โดนหนักนะถ้าคนนี้มีเนี่ย อันนี้ดีกว่า เอาของใครดีอ่ะ อันนี้กว่าอันนี้กว่า ไพ่ดีซะด้วยเรา ลืมเหมือนกันมันดียังไงอ้าว มันแข่งกันยังเลยเอานี่ไปเลย10 <laughs> ไอ้นี่ด้วย <laughs> 10ใบ เอาไอ้นี่ นะครับก็เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะที่เมื่อกี้มันไอโปรแกรมมันอัดได้แค่10 นาทีมันก็ตัดไปเลย แล้วก็ ผมก็ลืมดูว่ามันไอ้นี่ผมก็เลย <laughs> นี่นะครับคือเมื่อกี้บอทชนะนะเมื่อกี้บอทชนะ ก็ตามนั้นนะ ครับเดี๋ยวมาเล่นต่อกันเลย ตานี้จะเป็นตาที่4แล้วก็อีกตาหนึ่งเป็นตาสุดท้ายนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่เอาดีกว่า ชนะ7 ครั้งนะนี่อ่ะ เอาอันนี้กัน โอ้โอ้ เอาไปดิ ตอนนี้แล้วก็เมื่อกี้แม่เรียกไป ไม่มีอ่ะจั่วดิจั่วจั่วโอ้โหจั่วรัวๆเลยเอาเล่นสิครับ สีฟ้าเลยกัน skip ครับ skip หมันไส้ skip <laughs> หมันไส้ เอามานี่ <laughs> เฮ้ย ไปกัน นี่อ่ะ อุโน่ครับอุโน่เอาไปเลย โอ้โห ไม่มี โอ้ยเวรกรรม เลยบวก8จน9ใบ เฮ้ย ไม่ นี่บู เอานี่ไปก่อนแล้วกัน สับครับ เอาอันนี้มาเลยครับอันนี้มาเลยครับ ลงมาเลยครับมาเลย ลงมาเลยครับ สีฟ้าเหรอครับ ถึงแม้ผมจะไม่มีสีฟ้านะ เอ้ยไม่มี ลงสิครับบวก2นี่ครับ ชิปหอยละ โอ้โหไม่น่าลงเลย ไม่น่าลงเลย เอามานี่ นานี่โมนานี่โม เอาเลยเจอโตะไหม ไม่ดูนะแต่ว่าเนี่ย <laughs> โน่ <laughs> โอ้โหดูนี่อันนี้มันเหลี่ยมอีกแล้ว เอานี้ไปแล้วกัน no เอาไปเลย ไม่จะยิบทำไม โอ้โหไอ้นี่จั่วรัวจั่วรัว เฮ้ย โน่โน่เอานี่ไปมันจะมีเปล่าไม่มี ไม่มีเว้ยเฮ้ย ไม่มีเว้ย ไวยากรณ์มีเปล่า ผมตั้งชื่อบอทนี่ว่าบอทไวยากรณ์ เฮ้ย เล่นไปเลยเล่นไปเลยเอาสีฟ้าเหลือเกิน no ไอ้บ้า อ้า อ้า ไม่ เฮ้ย อูโน่อันนี้ไปเลยบวก2ครับพี่น้อง ชาวไตข้างเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวดิ ทำไมเป็นอย่างนี้ ข้ามไปนี่เลยมันไส้ ตึงตึงตึง เอ้า ลืมพูดอูโน่ โอ้โห บวก2ไง มาครับ มาครับ เออ สีฟ้าแต่ดีมากเลยหนุ่ม ดีไหม อูโน่ครับ อูโน่ เอาไปเลย ตื่นมาตื่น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 ไม่มี เนี่ยปวดเถอะ เออ รีเวิร์สไปเลย เอ้ย โอ้โห นี่นะครับ วางไปเลย นี่เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เออ โห นี่มันเปลี่ยนรัวเลยเว้ย สีฟ้ามัน เอามานี่ โนนี่โม เอา อีบ้าเออ โอเคนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ไว้โอกาสหน้านะ เดี๋ยวก็จะมาทำแอนิเมชันเพิ่มนะ ก็ตอนนี้กำลังทำอยู่นะ A Jurassic World Jurassic World Prehistoric Dominion เออ นั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำอยู่นะ ก็ ทำ ถามว่าทำในไหน ทำใน Garry's Mod แล้วก็ถ่ายเป็นเฟรม เฟรม ทีละเฟรม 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 เซตตัวละครโหลด mod มาจาก <laughs> โหลด mod นะ โอเค น่ายากมากเลยนะ ยาก ยาก คือแบบ มันยากจริงอะ คือแบบการเซตตัวไดโนเสาร์มันไม่เหมือนเซตตัวคน อย่างเช่นเอโซเจอร์นี่ แอนิเมชัน กิฟ TF2 <laughs> ที่เคยทำ เออ นั่นแหละก็ มันก็ยากพอตัวแหละนะ ก็สำหรับวันนี้นะ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ วันนี้ก็ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย ไปไหนมัน เออ บ๊ายบาย ไปแล้ว สวัสดีครับ